มาผ่านใหญ่เพิ่น
ใส่สองบ่พี่
บาดประโดมาแล้วเว้ยโอ้ใส่สองอยู่ โอ้ได้ยิงจนได้เว้ย โอ้ใส่สามอยู่
ซ้ำกันพี่แนมหนาด้วยสองตัว
มา
เดี๋ยวสิลงไป
เอ้
สอง
ย โชว์นะโชว์นะ
โอ้เตรียมแรกครับ
โอ้ผ่านใหม่
อ่านไหมเอาเสียกมัดตะกัว
คือเขินไม่แท้
พอแล้ว
ฮะ
เมื่อยละ
อีหยังไปมาถึงเช้านาที
พอพอตัวเดียวพอละ
โอ้ ดินการอยู่ตัวนี้ มีแต่เจ้าของตัวขี่หายกูโมนี่บ่ได้ยักตัวเลย โอ้ ปลามันอยู่แถวนี้ตัวนี่ ของเราลอยอ้อมโลกไปพูนพูน โอ้ โดดำปะโดดำปะโดที่ปะโดทานปะโดทาน วางคำเขาปูเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น เทื่อได้มานอีก
ขอตัวใหญ่ ได้คำใหญ่
โอ้ โอ้เฮ็ดดีเว้ยมื้อนี้เพิ่นได้ยิงปลาเพิ่นเฮ็ดคำเขาดีเว้ย
สุดยอด มีตำหนิกินตำหนิแหละ
เตือนให้หน่อยครับให้หน่อยนะมือบ่ได้บ่ให้เล่าเด้อ
<laughs>
มันมีเป็นตาอยู่
เอาเปิดกล้องให้แน่ นี่ไปใส่
มื้อนี้ครับ
อืม
ยังก่อหวยสลา ยังก่อ
<laughs> บึงพุทธา
บึงพุทธา
หวยสลามันมีอยู่ซีเกียรติมัน
บึงพุทธา ไปลองสนอกกันไว้แต่ว่าตอนนี้แวน
เดี๋ยวเกินมาก่อน
สนอกกันตอนนี้แวน
เออ เออได้พลาดไหม
ไปซื้อ
ได้พลาด
อะไรเก่าสิบเก้าบาทใส่กัน
ดีดอก เออพอใส่อยู่ดอกแบบแบบที่ใส่น่ะอืม
ลองของไหม
กำลัง กำลังเตรียมของ ถ่ายอีกเจ้าคน แล้วผู้ใดนี่
เดี๋ยว ตวง
ตองกับโหน
โน่
ไปใส่ล่ะ
ไม่ใช่ว่าประกันไม่มีอยู่
ตากันลงไปลงมาบ่ได้ไปเกลือดอกนี้
เอาไปทากันมาอยู่
เก้าโมงกว่าละ
ว่านั่นว่าอยู่ออกแต่เช้า ตองตอง ไปไปน้องไป พาเนี่ยออกตีได้แล้ว
เออ
บ่พอมึงจะเกลือ ยังก่อเขาเอิ้นยังก่อหวยพุทธาบ่
อืม
ว่าหวยสละ
เดี๋ยวไปเลาะหาซื้อหน้ากาก
เป็นหน้ากาก
หน้ากากอันละอันละแบบ แปดสิบเก้าสิบบาทนะครับเนาะ
ได้มาอันหนึ่งน้องตกแตกที่ใส่ ในหน้ากากก็มีสนอกเกิน
เอออย่า
สนอกเกินมาว่าเฮ็ดหน้ากากตกแตก
เฝ้าใส่ของดีใส่ของอันไปก่อน ฝึกหัดไปก่อนขายขายยิ่งเก่งเดี๋ยวจังซื้อของดีๆมาใส่
ครับ
โอ้โหเบ็ด เบ็ดมี เตาเตาปี๊บเฮา นะครับน้ำ เก้าอี้นั่ง เปนอนพุ่นเลย จักเพิ่นสิไปหาปลาจักสิไปนอนเดี๋ยวนี้ ไปสมาชิกมาครบแล้ว
เข้าน้ำไปด้วย นี่นั่งหลัง
นั่งนานี่ละเป็นนั่งตากแดดนั่งเนาะ รถเขาก็เฮ็ดหลังคามาให้อยู่ เออเบิ่งดีๆเด้อของปิวเด้อ
ขาดอยู่
กระทะ กระทะปิวเลย
เอาเป็นข้างพลังเลยอ่ะไม่รู้
หาหมอได้ดูก่อน
เดี๋ยวฟ้าหมอห้างไม่ใช่ล่ะ
เอาหมอหาหมอดีไปแล้วก็ฟ้าหมอใหม่
ว้า มามา เดี๋ยวเราบ่ อะ ตรวจหน่วยครั้งสุดท้ายก่อนออกเดิน ขึ้นรถ เดินทางได้ โอ้ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว บึงพุทรา มาถึงบึงพุทราแล้ว เพิ่งจอดรถเก็บของลง เราจะ พักตรงนี้นะครับเอา ตั้งฐานตรงนี้
ยิ่งยักรอบนึงโอ้
นอนเซียนจัก สองรอบกับ เรียบดอกหญ้าตายเบิดแล้วนี่ ห่มกระเดาครับมีห่มให้ดีให้ย่างดีเลย
ใส่อยู่แถวนี้
บรรยากาศดีมากเลย ไอที่มาเบิ่งไว้เมื่อวานเนี่ยนะครับน้อง เลยว่าสิลงตรงนี้ละ หาข่าวไปแล้วเขาว่ามันมี ปลาแรดครับปลาแรดปลานิ่น ปลาตะเพียน ปลาโดปลาคอ มีกับทุกปลาแหละครับบอกซื้อ มันจะวานจะพออันบ่ อ่ะ หนึ่งเขาเลยเด้อ มาหอด เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงอยู่นี่ครับให้น้องหนึ่งข้าวถาเดี๋ยวผมก็จะลงหมดปลา นกเป็ดหลายแห่ง ปลาบัวหลวงล้วนๆบัวน้ำครับ สอยเบิดแล้วนี่ บาดเบิดแล้วครับนี่ เออ
เอามาห้องให้มันเสมอ
รถแลนครับรถมันขนดินออกเขาจะ ขุดเฮ็ดเขื่อนครับ พรานโอกับสิมาหาดำอีกคือเก่าแหละครับ ไอ้พรแกกาวิชา เดี๋ยวใช้เลื่อยน้ำฟัง นะได้หน้ากากใหม่มาของกัน <laughs> ได้หน้ากากเกินกับหน้ากากไปซื้อหน้ากากแปดสิบห้าบาท มาหัดดำก่อน ดำเก่งแล้วจ้างสิซื้ออุปกรณ์ดีๆเดี๋ยวสิพาซื้อตีดกบ มาหัดลอย ตอนนี้คันน้ำฟังไปก่อนย่างเอา บึงพุดซา
มาสองดินมา
จังหวัดโคราช
เอก
อำเภอหยังผมก็บ่ฮู้
เอกไปพร้อม
นะครับห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณ สิบกว่ากิโลครับ
อยู่ในตัวอำเภอเมืองยังพี่ตอนนี้
แม่นบ่
ครับอำเภอเมือง
โอ้ยังอำเภอเมืองอยู่
แต่ว่ามันตำบลอีหยังจำไม่ได้ผมเห็นป่ายอยู่นี่
อืม นี่หน่วยสนับสนุนครับ พ่อครัวสองคน ที่เหลือก็เป็นนายพราน
สงสัยเบิ่งไสยามุยมาดมันไหน
นักตีวิธีอยู่หน้าไอ้ ได้ภาพไป
อ่าเตรียมโตลงน้ำแล้วครับ
ที่สุดคือน้ำลายนี่แหละ
อืม ใส่
จะเสียบตาครับ
ต่อให้ก่อนสองพันนี่ ให้เพิ่นลงก่อนสองพัน เอา ดูเขา
บ่แม่นแนวนั้นโอ้ กดลงเอา เออ
ดึงคือยังดึงคอเนี่ย
ดึงดึงลงที่
อย่าไปกดนั่นน่ะนะมันเด้งใส่
เออ
เย่
งอขาขึ้นงอง่ายไปเท้าขึ้นเฮ็ดข้อเท้าให้เป็นตัววีเออนั่นล่ะ
ปื๊ด เรียบร้อย
เราต้องตรงเนี้ยนี่
เออ
อืม
จะปลอดภัยเนาะ
ผ่านไม้ครับผ่านไม้ ผ่านใหญ่ผ่านใหญ่เขาลงก่อน มามามาใกล้ๆมาบนนี้ดอกปลาโดนะ ผ่านไม้เป็นฟาดแล้วปลาโด มาผ่านใหญ่เพิ่น
ใส่สองบ่พี่
ฟาดปลาโดมาแล้วเว้ยโอ้ใส่สองอยู่
น้ำบัวน้ำเล็กทำได้ซ้ำกัน เพียง แปะดังนี่ละ
โอ้ได้ยิงจนได้เว้ย โอ้ใส่สามอยู่
ซ้ำกันพี่แนมหนาด้วยสองตัว
มา
แล้วสิลงไป
เอ้
สอง
ย โชว์นะโชว์นะ
โอ้เตรียมแรกครับ
โอ้ผ่านใหม่
อ่านไหมเอาเสียกมัดตะกัว โอ้ตะกัวครับ
ฟินกับบ่มี
ตะกัวผีเพี้ยนตัวหนึ่งตะกัวผีเพี้ยนอันหนึ่งหน้ากากอ้ายผ้าจอดสื่อครับ
เออ
งานแรกครับงานแรก
โอ้พี่ยกสู้กล้องเลยพี่
ฮะ
เพี้ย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 ข้างเพี้ย
ครับ
โอ้
หนึ่งเต็มครับหนึ่งเต็ม เนี่ยแหละสมัคร
นี่ไปปลด
อ่ะ
เนื้อถัดจาแพนมา
เตรียมแรกครับเตรียมแรก
จาแพนยังไปบักไกลเลย ตามสิมา
ผ่านเบ็ดมาแล้ว มาไวเถอะเนาะคือจังลงมาหัน มันลงโดนหรือเปล่า
บ่ถึงเช้าที่
ลงมาถึง มีสองอย่างครับได้ปลาครับ
แล่เนื้อดีๆฝึกแร่ทำนานเลยทีนี้
บ่พอปลาก็เลยขึ้นไว ว่าผมไม่ได้หรอกบ่พอปลาตัวพอได้ปลาโดหน่อย
เย็นนะบางที
พานโอ้ก็ยิงปลาโดมาตัวหนึ่ง สี่โล มันนี่บ่คือขึ้นไว้แท้ลงที่หลังงูนั่น เจ้าของละมุดพูนจนตาดำตาแดง คือขึ้นไว้แท้
พอแล้ว
ฮะ
เมื่อยละ
อีหยังไปว่าถึงเช้านาที
พอพอตัวเดียวพอละ
โอ้ ดินการอยู่ตัวนี้ มีแต่เจ้าของตัวขี่หายกูโมนี่บ่ได้ยักตัวเลย โอ้ ปานมันอยู่แถวนี้ตัวนี่ ของเราลอยอ้อมโลกไปพูน โอ้ โดดำปะโดดำปะโดที่ปะโดทานปะโดทานดับปึดเลย ยกโซ่เนี่ยยกโซ่เนี่ย โอ้ดับปึดเลยนี่แหละเขาเอิ้นปะโดปะโดทาน
ดำแบบเมื่อวานเลยตัวน่ะ แบบเคลื่อนบอกพี่
ไม่อันดับปึดเลย
ก็ผมเอาขืนมันเขียวตัวนี้ดำ
เออโตโตหมอโอใดมันลาย โอ้ย เห็นตัวเดียววะ
ลอยสดกันตัวเดียว
บ่ แสดงว่าปลาโดอยู่นี่ละนี่ ลอยวนยิ่งเอาแถวนี้ละเฮา
ผมหยิบ
อืม
ผมไปทั้งเกียร์พี่น้องส่ง
แม่นปลาโดมันมา อยู่นี่นะ
เพราะเขาได้อยู่ปลาถูกเขาได้
เอายกโซ่เนี่ยโอ้
ออกขวา
ยกยกจับ
โอ้ยอะไรนะครับ
โอ้
สูสี
สี่ครับสี่ สี่เปิน
สี่ของผมกับสี่สี่อยู่บ่
สี่
โอ้ย
อารุ่นนี้นี่สี่
สี่บ่
อืม สี่กว่าแล้ว
สูสี สองโต
ลอยไปชนกัน พุดออกไปมันก็เซยซ่า
ว่า
หมดจ้าจ้า
ๆยิงน้ำกลนไป <laughs> จักสิตือบ่ตือบ่หัว
ปลาอยู่นี่นี่ถ้าพ่อนี่คือโอกาสได้ยิงไงแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปลามันบ่บ่ย่านคนเนาะ
บ่อยาก
ปลามันบ่ตื่นคน
ขนาดยิ่งดินตามตามอยู่ยิ่งเรียนใส่ผมอยู่อีกตัวหนึ่งเรียนเข้ามาห่วยว่ะ จำดูดอกแข้งคอสมอว่ะ ขนาดยิ่งถือ
เรียกว่าคนคนบ่ค่อยมาลง ปลากะบ่หนาปานใดปลาห่างแต่ว่าปลาบ่ย่านคน
พอดี
แต่พ่อนี่คือโอกาสได้เลย อู้ยิงเขาโกกหูเลย
โอ้โหเลยพี่คือโหดหลายตัว
ตอนไปก็คิดในใจอยู่ยี่สกบ่พอบ่เป็นมันงามแม่งนะข้างล่าง
มาเกะเนี่ยนี่
เออ
บัดไปฮอดพุ่งไปพอดีมันก็ปึ๊ดออกอิหยังวะ ไว้เบิ่งเห็นเป็นท่อนนะ
อืม
เลยใส่แก้มมันน่ะบ่ได้เล็งพร้อม
สองตัวครับปลาดู
ยิงไปก่อน
สองตัวสองตัวได้เลย
อืม โอ้คือขิงฮะหรือวะ ขี่รถอ้อมโลกอยู่บ่ได้จักตัว
โอ้ย หน่อยก็ผมอยู่ เอาพี่พี่ถือปืนนั่นถือปืนนั่น
ไอ้เอาไป เทียบกันเบิ้งมาเทียบกับมวนเบิ้ง
เออ ท่านตัวนี้ซีของผมกับซีอยู่หรอก
โอ้ยสี่กับหามันแล้ว
ของผมบ่
แม่นกันบอกว่าหาคนแล้วรุ่นนี้ สี่ไปปลายหาต้นต้น
เออ
โอ้สูสี
ดูสีนี่แหละ
อ่าเอามาเบิ้ง
กับเขาเฮียเลย
โอ้
ผู้สี
ว้ายของเวียนไว้แง่กว่าบ่
ต้องพี่เวนตันให้อ้วนกว่า
พี่เวียนใหญ่กว่าอ้วนกว่าแต่นี่ยาว
ผมไหนยาวไปพี่
อืม
สูสี สีเหรอ
สองแต้มสองแต้มยกยกยกเสื่อนข้างมันเออยกสอง โซ่โซ่เนี่ยผ่านโอ้ โอ้โซ่ผ่านหลาเนี่ยนี่ยิ่งปลาเทแรกได้ปลาเสือเลยเนี่ยผ่านใหม่ เออ
ยังเห็นจังไหนเดี๋ยวลองหาแนวห้อง
เอาไอ้ลั่งลั่งหน่อยอะไรนั่นบี เออเคียง
เอา
เดี๋ยวไหม
แกงปลาเขาก่อนครับกินเขาก่อนเขาเที่ยง
นั่ง เด้อ เหลือแล้วครับ เอาไว้ดีละไม่เที่ยง
นั่งก็นั่งยิงเอียงหวะ
ยังเยี่ยงหวาน เออสวยหน่อยเอา
ตัวไอ้ต้มกับจีเฮีย มันจะเฟียดออก โอ้ยลาบกับจีเฮียกัน เอา ลาบปลาอันปลาตะเพียนได้นี่ ปลาตะเพียนได้มาเมื่อวานยามมาแรงช่วงมาหาหมายนะ อ่าหนึ่งข้าวเหนียวพร้อมครับ ฝีมือพานโอ พ่อขั้วโอ
โน่ครับผมว่าโน่ครับ
พ่อขั้วโน่วะ
โน่โน่โน่
โอ้พ่อขั้วโน่
ผมว่าโน่ครับผมไม่ได้สู้ในโอ้ข้ากันอยู่นะ
อ่าขั้วโน่กับพ่อขั้วตอง
บ่เป็นหยังพี่พวกหนึ่งแต่เขา
โอ้โห หนึ่งข้าวแซ่บอยู่
หนึ่งเขาใส่เกลืออยู่ว่ะ
ไปสู้รถ
ไม่เห็นใส่เกลือนี่แซ่บเด้
นัว
กินเล่นไงกินเขา
เหลืองเนี่ยครับ
มันนัววะก็จะกินข้าวห้อยเกลือนี่วะ
อ่า กินเอ่อกินอยู่หั่นแหละกินบ่เซา
วางคำเขาปูเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น เทื่อได้มานอีก
เอาหัวไอ้เราจะหัวเลย
ขอตัวใหญ่ ได้คำใหญ่
โอ้
โอ้
หัวเลย
โอ้เฮ็ดดีเว้ยมื้อนี้เพิ่นได้ยิงปลาเพิ่นเฮ็ดคำเขาดีเว้ย
สุดเดือน มีตำหนิกินตำหนิแหละเวลา
ได้นี่แล้ว
มือกูเตือนให้หน่อยครับให้หน่อยนะมือบ่ได้บ่ให้เล่าเด้อ
หัวไปทางคุณให้เราเนี่ย ตากต้นไม้ก็ได้พี่
เอาไปเรื่องนี้นะเอาดู มันมาอีกเด้อ ไว้ใส่เขา
คนหลายๆได้อีกใหญ่เลยนะ
ดูไอ้อีทุบไงปลานี่ไงปลายังไงเอาหมด
ไปเดือด
เอาคือกันครับไง
กินข้าวแล้วมีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งเอา
อ่ามา
เอาสอนมา
มามานำนำ
เมียนเดียว
โอ้ยบ่แม่นนะเว้ย
เอ๊ะ
มาพี่บี
เออ
มีส่วนมือพี่เด้ พี่แห้งค่ำเขาใหญ่เลยเด้
นี่น้องนั่งตากแดดเด้อเขาว่ากินหอนๆจังแซ่บ
พี่ขล่ำเลยส่วนมือพี่พี่ค่ำเขาใหญ่เลย
ไม่จริงเหรอ จริงเดี๋ยวจานเฮียใช่กันเนี่ย
เอา
ผมถือไว้พี่
มาเบ็ดมา
ช้อนกัน
มาบีมาพี่ให้อภัยล่ะ
ต้องเขา
บ่ได้ปลาก็บ่เป็นหยังดอกบีเฮียกินข้าวน้ำอยู่
โอ้ขออยากเปิดก่อนด้วย
โอ้ลมเย็นดี
เนี่ย สอนมีอันเดียว
ปลา
อืมข้าวเหนียวไว้ล่าง มาแล้วก็ใส่เลย
สุดยอด
ได้บ่พี่
แซ่บ
กดดูก่อน
ไอ้สอนว่างคือเพียงเพียงกระตัวตลอด
เอา มาเข้ามายับเข้ากันยับเอากัน
นี่กินตาเลียน้ำห้อนยังแซ่บเนาะ
กินข้าวตาก
ยับขึ้นมาไหม
ได้แสงจันทร์บ่
นี่ละได้อยู่ได้อยู่
เออ
มันดึงขึ้นมาเทิงไหนอีกได้พี่สัน
เออบ่เป็นหยัง
ยัง
กินแล้วก็แล้วดอก
เขาก็บอกอยู่ว่ากินห่อนๆยังแซ่บ ฮ้อนอยู่ว่ะแย่มันฮ้อนนั่น
กินถึงเป่า
ข้าวก็ร้อนน้ำซุปก็ร้อนอากาศก็ร้อนเลย
กินแบบนี้ครับยิ่งแซ่บ
เข้าปลา
อยู่สบายสบายอยู่เงื่อนบ่มักมักความลำบาก
นอนอยู่ลงนอนก็เลย
เออ นอนทูพัดลมอยู่ลงนอนบ่มัก มักมาลำบาก เขาแล้วเขาไปมุดน้ำ หากเยอะว่าจัก พานโอพานโอลงไหมเพื่อมันอีกจักตัว มันกัดไหมครับ ชะโดป่ะครับ เอาขึ้นมา อันนั้นเขาได้มาตัวหนึ่งแล้ว ที่เขาพายเรือเขาได้ไปตัวหนึ่งแล้วน่าจะสี่โลห้าโล อันนี้ยิงยิงขึ้นมาสองตัวละ แสดงว่าชะโดมันอยู่แถวนี้แหละครับ ผมดำนุ่นอ้อมนุ่นเข้าไปในป่าบัวไม่เจอน้องมาดำแถวนี้ ดำลงไปนี่ใกล้ๆนี่ก็เจอแล้วตัวหนึ่ง อืม มันจะอยู่แถวนี้แหละ เกือบไปได้ยิงเลยพอดี แก่เกิดครับแก่เกิด ใส่สวยอยู่
โอ้ โอ้ได้ใส่งามอยู่เกมแดงอยู่
เอา เอามาเน้นคุณภาพเอาเน้นจำนวน
โอ้ สวยอยู่พอดีใส่สวยอยู่ มาดูหน่อย
เอามาเน้นคุณภาพเอาเน้นจำนวน
โอ้พอดีเติมกัน โอ้ ปากกาบ่เนี่ยพี่
ปากกา ตัวตัวงามก็เลยยิงเอาซะ
อืม ปลานิลรุ่นนี้หลายอยู่นี่
ยี่ใส่
อยู่หั่นน่ะมองเขากินข้าวหั่น
บ่
แม่น
ปล่อยเล็กตัว
เป็นหมู่พู้นแหล้วยิ่งเด่นยิ่งยิ่งถึกต้นนึงหลังขาด
ได้ยี่บ่ล่ะ
เปิดโดดบ่ก็เลยบ่ยิงอีกมันหลายอยู่
อ๋อ
เพราะมันตัวน้อย
รุ่นไหนรุ่นนี้
หมอรุ่นตัวน้อยอยู่แอวโอ้ยคันรุ่นนั้นผมก็เอาเด้อเนาะ ใหญ่กว่าอยู่ตลาดพุ่นตัวนั้น มันโลอยู่บ่ดิ
ผลงานครับผลงาน
ผลงาน สามแต้มนับอยู่บ่นี่น้อยๆนี่พี่
นี่คือ
นับเบิด
ว่าบ่นับก็บ่สู้เขาแล้วเนาะ
เออโอ้ตัวเดียวก็พอนะพี่ตัวใหญ่อยู่ พูด แต้มใหญ่พูดตัวพอดี โอ้พอดิน
นี่คือจะ
ขึ้นกับเผาพอดินเรียกกับอีเผาพอดิน
พอแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวสิเดี๋ยวขอลาพี่น้องเพียงตัวนี้ละ มื้อหน้าจังว่ากันใหม่นะครับเนาะมื้อนี้ ได้ซ้ำนี้ละ สุดฝีมือละ เก็บของละน้องมาถ่าครับละ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ กลับมาถึงแล้วเก็บของก่อน นี่ผลงานเราวันนี้ ยะอายะอายะ
เอ้ย
เต็มลังอายะ
รุ่นสูสีกันเลย
มันจะดำดำ
บ่น่าเกลียดตัวนี้ซ้ำอันนี้ผมพอดี
นี่ พอมันตัวนี้
อันนี้
โอ้ยนี่พอมันตัวนี้
เนี่ย
ลูกมันได้สองตัว
ดูกันหน่อย
เออ